ก็จะมีสิทธิ์รับโค้ดอันนี้อยู่แล้วทุกเดือนนะครับเนาะผมก็มาแจกให้เพราะผมมีอยู่แล้วนะครับโค้ดอ่ะผมจะบอกให้นะครับเป็นโค้ดอะไรนะครับมาก่อนที่เราจะไปดูโค้ดไปดูที่แจกเพชรก่อน โอเคครับเราก็มาที่เว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับก็สุ่มจากคลิปที่พี่บอมบอกว่าจะแจกนะครับนี่เลยนะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็พร้อมเหตุผลที่อยากได้ด้วยนะครับแล้วก็ชื่อ Facebook ที่แชร์ไปเนาะก็มีคนทำตามกติกาเยอะมากๆนะครับผมก็ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการสุ่มคอมเมนต์เลยนะครับมา ขอโหลดคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะครับก็ตามนี้เลยนะในเว็บสุ่มคอมเมนต์ไม่ได้โกงอะไรนะครับไม่ได้เมคอะไรทั้งนั้นนะครับก็เรียบร้อยนะครับเราก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับ หนึ่งคนโอเคผมอยากได้ครับ ยู ไอ ดี แต่ไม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 ่ใช่อย่างนี้นะครับอ่ะสุ่มไปครับ ขอให้โดน ขอให้โดนโอเคสวยครับแชร์แล้วนะครับอ้าวแล้ว ยู ไอ ดี อ่ะทุกคนนะครับโอ้โหพลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ยู ไอ ดี ไม่ให้ผมจะเติมให้ใครล่ะครับทุกคน ไปก่อนชุบวันนี้เล่นด้วยพี่โอเคครับเล่นได้ได้ครับ <coughs> แสดงว่าไม่เอาเพชรติดตามแล้วนะพี่โอ้โหเสียดายมาก อีกคนนึงขอให้ครบขอให้ครบ ยู ไอ ดี มา โกหกป่าว่าแจกเพชรนี่ไงก็ไม่ได้โกหกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมาไม่มาแล้วนะครับไม่ได้โกหกนะครับแจกอยู่ครับโอเคผมอยากได้ครับมาเอาคนนี้แล้วกันนะครับเห็นหลายรอบแล้วนะครับดวงน้องดีจริงๆนะครับใส่ ยู ไอ ดี ไปครับ ชุบปุ๊บปุ๊บ นี่ตามนี้เลยนะชื่อก็ โอม โอมดอเหม็น <laughs> ไม่อยากจะอ่านชื่อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์มาก็ให้เพชรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับให้จริงๆเลยนะครับผมให้แบบนี้ทุกคลิปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับขอสแกนแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะอยู่ๆก็เพชรเข้าตัวครับทุกคนเออดวงดีขนาดไหนนะครับนี่เรียบร้อยนะครับก็ไปอยู่กันหน้าเกมเลยนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับก็แจกเพชรใครได้เพชรไปก็ยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่บอมหน่อยละกันนะครับแล้วก็ อยู่ข้างล่างเลยนะครับคอมเมนต์อะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็น เอ็ม พี สี่สิบ อะไรนะครับมาผมก็จะบอกเลยนะครับ มันเป็นตัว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 ไหนนะนะทุกคน <laughs> หาไม่เจอนะครับอ่าเป็น Happy New Year สองพันสิบหก หรือเปล่า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะครับนี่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  เอ็ม พี สี่สิบ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลย เอช พี สองศูนย์หนึ่งเก้า เออ สองศูนย์หนึ่งเก้า ตัวนี้ครับตัวนี้นะ damage สอง magazine หนึ่งนะฮะถามว่าดีไหมก็ดีส่วนหนึ่งนะผมมีอยู่แล้วนะครับถาวรอ่ะเดี๋ยวเราไปดู stat หรือว่าดูรูปข้างในกันก่อนนะครับมา เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เอช เอ็ม เจ นะครับ เอ็ม พี ศูนย์เนาะตอนนี้นะครับผมก็ใช้เหมือนกันนะสายที่แบบว่ายิงหัว บอกเลยว่าเนี่ย โคตรแรงนะครับโคตรจ้าบเลยลองไปใช้ดูนะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะถามว่ามันได้ถาวรไหมไม่ใช่เป็นถาวรนะมันจะได้มาหนึ่งกล่องนี่แหละประมาณกล่องสองกล่องนี่แหละนะครับก็เอามา แจกให้นะอืมแล้วก็มีอะไรอีกสำหรับวันนี้ก็กิจกรรมเนาะก็อย่าลืมเข้ามารับนะครับตรงนี้เนาะเล่นกับคู่ลงคู่รักนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับก็ใครยังไม่มีเสื้อก็นี่เสื้อนะครับก็สวยอยู่นะอ่าไม่ไม่ไม่ได้ซ่อนเกาะนะครับทุกคนนะก็กางเกงเห็นหลายคนเลยนะครับบอกว่าเฮ้ยพี่พี่โชคดีนะที่พี่ได้อ่าชุดกับกางเกงมันมาก่อนเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่พี่อยากได้ที่พี่อยากได้จริงคือของชุดผู้หญิงนะครับทุกคนนะฮะแต่ยังไม่ได้เลยชุดผู้หญิงผมก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับก็ยังไม่ออกเลยนะครับอืมนั่นแหละนะครับทุกคนเนี่ยชุดอะโคตรเท่เลยใครยังไม่ดูที่พี่สุ่มนะครับไปดูได้เนาะก็มันแค่เข้ามาแล้วก็สุ่มตรงนี้เองนะครับนี่ ชุดผู้หญิงเซตของผู้หญิงอะผมยังไม่ได้เลยคือเอาง่ายๆคือผมขอขอขอแค่เสื้อแล้วก็กางเกงก็ได้นะครับ จี เอ็ม นะ <laughs> อันอื่นก็ได้หมดละนะครับดูดิไม่มีอะไรละเหลือแค่เนี่ย คือมันมีโอกาสออกซ้ำไงทุกคนผมก็เลยแบบ นั่นแหละนะครับโคตรสวยอ่ะคือสวยจริงนะฮะสำหรับอันเนี้ยชุดเนี้ยผมผมชอบเลยผมชอบนะครับมันเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอย่างเช่นจับคู่เล่นฟรีไอเทมมากกว่าเนี่ยนะครับก็เอาง่ายๆคือผมขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่แบบว่าใส่ ยู ไอ ดี เพื่อนไปแล้วสามคนอ่ะเราเล่นกับใครก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าเล่นกับคนที่เราจับคู่นะมันก็จะได้ของนะครับอ่าประมาณนั้นเนาะแล้วก็อะไรอีกวันนี้ อืม Free Fire X กะลีเมนเนาะเดี๋ยวมันแจกให้เดี๋ยวผมซื้อมาเป็นแพ็คเลยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้พี่บอมน่าจะไม่ได้ stream นะครับพรุ่งนี้เนาะแต่วันนี้น่าจะ stream นะครับต่อจากลงคลิปนี้นะครับก็จะมามา stream ให้นะอ่านะครับประมาณนั้นนะครับกิจกรรมอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากเนาะกิจกรรมนี้ก็โทเค็นเนาะวันแรกนะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกอืม Free Fire นี่อันนี้ก็ รอเขาจัดแข่งเนาะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเพียบผมพูดไม่ได้เนาะอะไรที่ผมพูดไม่ได้ผมไม่พูดแล้วกันนะครับก็บอกเลยว่าเตรียมเพชรเตรียมทองไว้นะครับ <laughs> มีทั้งสายฟรีมีทั้งสายเติมนะฮะจำได้ไหมกิจกรรมมันจะโผล่ตรงนี้ครับทุกคนนะฮะข้างๆเนี่ยที่เมาส์ผมชี้นะครับเออนะครับก็รอกันตืดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมใหม่มาเพียบแน่นอนนะครับไม่ต้อง บอกเลยว่า สายฟรีก็มีอ่ะเอออะไรอะครับฝ่ายพบไททันนะครับ X Free Fire เนี่ยนะครับก็ข่าวก็เปิดเผยมาแล้วเนาะอันนี้ผมพูดได้นะครับก็มีอะไรใหม่ๆเพียบเนาะลูกทรงลูกซองยาวมีชุดอืมนะก็นั่นแหละมีท่าทางนะโคตรสวยเลยนะครับใครที่แบบเห็นแล้วก็น่าจะแบบ ผมว่าน่าจะชอบแหละนะครับ ผมว่าชอบนะผมก็ชอบเหมือนกันนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับมีประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับใครที่ได้เพชรไปก็ดีใจด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ได้โค้ดไปก็ดีใจด้วยนะโค้ดใส่ได้หนึ่งคนนะผมก็จะแปะให้นะครับอืม ผมลืมแปะให้ทุกคนผมขอโทษ อ่ะอันนี้เป็นโค้ดนะครับ แปะให้ก่อน โค้ดตามนี้นะครับโอเคเนาะก็ท้ายคลิปซะเลยนะครับแปะให้นะครับโอเคสำหรับอ่าเพชรอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับอืมเพชรอะไรประการไหนคืออะไรวะ <laughs> ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับสตีฟเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยติดตามและรับชมผมนะครับก็จะมีโค้ดมีอะไรอัปเดตให้ตามนี้ละกันนะครับยังอัปเดตอะไรมากไม่ได้ก็เดี๋ยวมันจะเป็นเปิดเผยความลับไม่ดีไม่ดีนะครับอืมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะรวมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ